สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ ดีโอนั่นเองนะครับผมหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นภาค 3 ใช่ไหมภาค 3 นะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นงานของ GRANDISTA นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่างานของ GRANDISTA เนี่ยมีเรื่อง JoJo ทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมเราขออธิบายก่อนนะ ก่อนที่จะแกะรีวิวให้ดูนะครับ ก็มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยไม่รู้ตัว 1 ตัว 2 ตัว 3เนี่ยไม่รู้ว่าไล่จากอันไหนนะ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวล่าสุดนะครับที่เข้าของไทยนะที่เข้าไทยนะครับเป็นตัวล่าสุด ตัวนี้เป็นงานของค่ายดีมทอยนะครับผมที่ดึงเข้ามานะก็จริงๆก็ของบันเทโต้ของอะไรแหละเหมือนเดิมนะครับ แต่คือดีมทอยเพิ่งเอาเข้ามานะครับผมตัวแทนจำหน่ายของประเทศเรานะครับ ซึ่งอันนี้พี่ก็ไปซื้อจากร้านบันเทโต้เลยนะ อยู่ที่สะพานเหล็กนะครับ อ่ะก็ มาพูดถึง 4 ตัว 3 ตัวดิก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมี ชื่ออะไรนะ ตัวเนี้ยเขานิยมกันอยู่นะครับคิชิเบะ โลฮานตัวนี้เนาะน่าจะตัวนี้ไอผมเขียวๆตัดเป๋นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรูปให้นะครับ ตัวต่อมานะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรมาก่อน ระหว่างโจซึเกะ กับโจรูโน่นะครับ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนนะ พี่รู้สึกว่าพี่ชอบโจซึเกะมันเหมือนในอนิเมะดีนะครับ แล้วก็จะมีโจรูโน่โจรูโน่เนี่ยน่าจะเป็นตัวแรกๆมั้งอันนี้พี่ไม่แน่ใจตัวที่ 1 หรือตัวที่2เนี่ยแหละ ซึ่งโจรูโน่เนี่ยพี่หามานะครับ ในสะพานเหล็กนะ เจอตัวละ1,890ทั้งที่ราคาเปิดมันจริงๆอะแค่600กว่าบาท แต่ราคาตอนนั้นมันขึ้นนะมันขึ้นแบบขึ้นมาก พี่ไปหามาพี่แบบโอ้โห ไม่ไหว แพงมากเลย คือพี่หาแบบยากมากเลยนะครับ ตัวที่เหลือนะแต่พี่ได้มาตัวหนึ่งครับ ก็คือเจ้าโลหานตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับ เนื่องจาก ยังดูไม่ถึงด้วยก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเรารีวิวเราไม่มีข้อมูลตัวละครนี้ไหวปะวะ ก็ลองเดี๋ยวลองทำมาดูแล้วกันนะครับ อันนี้เราก็ present เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแกะเลย ตอนแรกว่าอันนี้จะมา unbox แต่ไม่เอาดีกว่า ตัวนี้ไม่ต้อง unbox หรอก เดี๋ยวเราแกะเรามาแยกชิ้นส่วนให้ดูนะครับโอเค เราก็แกะมาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับผม ซึ่งโอ้โห ต้องบอกก่อนนะ ว่า เขาเรียกว่าไง ชิ้นส่วนของเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ มาทั้งหมด 3 ชิ้นนะ ถอดประกอบได้ มีตัวมี ขาแล้วก็มีฐานนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้พี่ก็ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถอดให้ดูทีหลังเนาะเราขอพูดก่อน โดยรวมนะครับ อันนี้พูดตำหนิเลยนะครับ พี่ได้งานมานะครับ เป็นงานที่แบบมีรอยถลอกนิดนึง ซึ่ง ค่อนข้างเสียใจอยู่พอสมควรนะครับ ในกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นครับ แต่มันจะมีอยู่ตรงช่วง ผมครับ เป็นรอยแตก พี่ก็เลยแบบ เฮ้ย มันหลุดมาได้ยังไงวะ เขาไม่ได้ QC ดูหรอ แต่ก็คงช่างมันแบบ มันไม่เป็นไร มันเป็นเล็กๆน้อยๆแล้วกันถือว่าเราดวงสวยนะครับ ตามนั้น เดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงกันหน่อยนะครับ ว่ากี่เซนเนาะโอเคเรามีบรรทัดมาวัด ตัวนี้โอ้โหบอกเลยครับโคตรสูงครับผม อยู่ที่28เซนนะ วัดจากไม้บรรทัดอันนี้นะมันเป็นแบบฟุตเหล็กยาวๆ60เซนก็คือ28เซน ซึ่งก็สูงเท่าพอๆกับเจ้า โกคูก่อนหน้านี้นะครับที่เราแนะนำไปที่รีวิวไปนั่นแหละ ตัวนี้ถ้าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะมายืนอยู่ในตู้นี่ สูงพอสมควรครับ ลักษณะแข็งแรงมากดูเงี้ยคือแบบยืนนิ่งมากเลยนะแล้วน่าจะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จับงานแคนดิต้ามาแล้วฐานล็อกฐานแน่นมาก คือตั้งแต่จับมาเนี่ยแต่ละตัวเขาแค่มาวางค้ำมาวางอะไรใช่ปะ แต่ตัวเนี้ยล็อกปุ๊บคือแน่นปักเลยนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีของเรานะครับที่ได้มาก็ถือว่าโอเคพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวเรามา ยกมาให้ดูแบบโดยรวมก่อนแล้วเดี๋ยวเราแกะให้ดูทีละส่วนเนาะว่ามันเป็นยังไงเนี่ยครับผม แต่อันนี้ยังไม่ได้ลองเนาะถ้าถอดฐานจะยืนได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราให้ดูโดยรวมก่อนนี่ หน้าครับนี่เห็นไหมเห็นไหมรอยแตกเห็นไหม คือแบบ <laughs> โคตรสวยเลย มันเป็นรอยนิดเดียวอ่ะตรงอื่นไม่เป็นอ่ะ นี่ครับโอ้โหเสื้อ กล้ามอันนี้ก็จับเป็นอย่างนี้เลยนะ เล่นได้นะครับนิ่มๆนะตรงนี้ นี่ ข้างหลังครับ เดี๋ยวให้ดูสักหน่อย ผมนี่ก็ งานแบบละเอียดอยู่นะครับ แต่พี่ได้งานตัวแบบไม่ค่อยดีมา ก็สวย ประมาณนี้นะครับ สำหรับยืนแบบโดยรวมเท่ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดให้ดูกันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค ไม่สามารถยืนได้นะครับ อย่างแรกนะครับฐาน เป็นอย่างนี้ แข็งนะ ไม่ได้โป่งนะครับผมข้างใน นี่ไม่ได้โป่งตรงไหนไม่ได้โป่ง <laughs> แต่ข้างในเนี่ยโอเคถือว่าแน่นนะแข็งแรงนะครับฟังเสียง แข็งแรงมากตัวนี้ถือว่าโอเคเลยครับ ก็จะมีเลขข้างหลังด้วยนะโอเคต่อมาครับกางเกงขานั่นแหละ ซึ่งต้องบอกก่อนนะ <laughs> ตอนแรกอะคิดว่ารองเท้ามันจะเงากว่านี้ครับมันไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะ ดูดิ ขาไอ้รองเท้านี่ไม่รู้โป่งมะ เป็นพลาสติกนิ่มๆอะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสีเสือนะครับ นี่ ขาครับขาซ้ายให้ดูทีละขา นี่แน่นแน่น ขาขวาครับ ข้างหลัง ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะไม่ได้ไล่สีอะไรเลยเนาะถ้าดูด้วยตา คือเหมือนแบบ มีแค่แบบเห็นปะรอยยับ ของผ้าครับ ไม่ได้แบบเป็นแบบไล่สีมีเงา มีอะไรนะครับ ไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็มีข้างหลังตรงเนี้ยอย่างนี้ เขาก็ไล่เก็บกางเกงข้างในให้ด้วยนะพวกเสื้อผ้าข้างในดีโอ ถ้าเราเคยดูกันมันจะมีตอนที่มันถอดชุดใช่ปะล่ะชุดเหลืองเนี่ยชุดดำก็มีนะ ใส่แน่นปัก พลาสติกตรงนี้ข้างหน้าก็ติด โอเคอยู่นะครับ ในราคาที่แบบ ไม่แรงมากนะ ตัวนี้ถ้าใครได้ไปซื้อมาก็จะรู้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ก็หน้าครับ หน้าเนี่ยถือว่าโอเคนะ ตอนแรกอะคิดว่าจะเหมือนโจลูโน่ ถ้าใครเคยดูงานแกนเดต้าโจลูโน่จะรู้เลย นะครับ นี่ หัวข้างหลังครับ เหมือนหนามอะเจ็บอยู่นะ เดี๋ยวลองจับให้ดู เจ็บอยู่นะ ถ้าแทงหน้าแทงตานี่มีเลือดอะ ถ้าแบบปาใส่หัว หนักนะ พอสมควรครับ น้ำหนักของตัวนี้ นี่ อันนี้ก็สีอันเนี้ย ตรงกับสีรองเท้าเลยนะครับ นี่มือครับ มือก็เป็นแบบกำหมัดนะกำหมัด ฐานข้างในก็ประมาณนี้ ผ้าคลุมก็โอเคนะ ผ้าคลุมใหญ่นะครับ ก็มีรอยพับรอยอะไรประมาณนี้เนาะ ถอดไม่ได้นะ ซึ่งมันไม่ค่อยมีเงาอ่ะ มันก็เลยดูแบบอาจจะดูแบบเฉยๆนะครับ หน้าก็ เนียนๆเหมือนมนุษย์อ่ะ ใสๆใส่เจาะหูด้วยประมาณนี้ละกันนะครับผม เดี๋ยวขอประกอบคืนร่างเดิมก่อน <laughs> โอเค ก็สรุปโดยรวมนะครับผมให้คะแนนก็อาจจะให้น้อยนิดนึงนะรอบนี้ เพราะว่า เป็นรู้สึกว่าเอ้ย ดีโอทุกทีมันต้องแบบสุดปะวะ หน้ามันก็ออกดูแบบใสๆไปหน่อยหน้ามันต้องก้าวร้าวกว่านี้ แต่ก็ตรงแหละตรงตามปกอะไรครับ ไม่ได้แย่อะไรแต่ตำหนิเรื่องที่ สีผมกับเรื่องผมอะมันจะมีรอยร้าวถ้าเห็นในกล้องอะเนาะน่าจะเห็นแหละมันนิดเดียวอะคือ เราได้งานตัวสวยมาก็นั่นแหละแล้วเรื่องผ้าคลุมนะครับก็รอยพับรอยอะไรโอเคแข็ง แรงเต็มที่ครับแต่เนื่องจากตัวนี้มันไม่มีการลงสีลงเงาอะไรเพิ่มเติมครับมันก็เลยทำให้ดูแบบว่าเฮ้ยก็สีเดียวโทนเดียวจบๆไปแต่ถ้ายืนโดยรวมยืนแบบดีโอหลายๆตัวอาจจะสวยก็ได้นะ แต่ในความเป็นจริงนะครับถ้ามายืนตัวเดียวแบบโล่งๆอ่ะ เขาอาจจะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่และไม่ค่อยชูสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะส่วนตัวถ้าให้เต็มที่ก็ประมาณ7ครับอันนี้ไม่ได้แบบรังเกียจตัวละครนะ แต่คือรู้สึกว่า มันควรดีกว่านี้แต่ราคามันถูกนะต้องบอกว่าราคามันถูกนะครับพี่ซื้อมาประมาณ600หรือ700เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับซื้อมานานละก็ตั้งแต่ที่ลงรูปไป ประมาณนั้นเพราะว่าเราจ่ายเงินโดยรวมก็เลยไม่ได้นับดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมแต่ถ้าใครเนี่ยอยากซื้อนะครับหรือว่าสนใจอยากให้พี่ไปหาซื้อให้ถ้าพี่ไปสะพานเหล็กแล้วมันเหลือนะครับเดี๋ยวพี่ ไม่เอาดีกว่าลองติดต่อมาดูก่อนเดี๋ยวพี่คุยเรื่องราคาก่อนนะครับเพราะว่าพี่จะต้องมีค่าแรงแล้วก็ค่ากล่อง ค่าส่งอีกนะเพราะว่าพวกนี้มันมีน้ำหนักนะตัวพวกนี้มันหนักนะ มันมีน้ำหนักครับค่าส่งอาจจะสูงขึ้นอะไรประมาณนี้คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม คลิปนี้ไปแล้วบายครับอย่าลืมมาอุดหนุนเรานะครับ